Machine Learning เนี่ยมันคืออะไรครับ การสอนให้ AI คิดเองโดยใช้ข้อมูล คือมีข้อมูลให้เขาอ่ะเขาก็คิดเองได้ อันนี้เรียก Machine Learning ถ้า AI ดูรูปแมวกับสุนัข AI จะเรียนรู้จากข้อมูลเยอะๆ แล้วแยกแยะได้ว่า อันเนี้ยแมวอันเนี้ยสุนัข นี่คือแค่ Machine Learning หรือ ML นั่นเอง แต่ Machine Learning เนี่ยแบ่งเป็น 3 ประเภทนะครับ คือลึกลงอีกนิดนึง การเรียนรู้แบบมีผู้สอน คือมีคนสอนให้ว่า เอ้ย อันนี้นะ เป็นรูปแมวนะ อีกประเภทหนึ่งก็คือการเรียนรู้แบบไม่มีผู้สอน เคยเห็น AI เวลาท่าน F ของไหมเฮ้ยทำไมเขารู้อะเราอะอยากได้เครื่องสำอางรองเท้า มันเป็นการ matching หรือการจับคู่พฤติกรรมการซื้อของท่านเอง โดยที่ไม่มีใครไปสอนเขา AI ของพวก Facebook หรือ TikTok โดยทั่วไปเนี่ยส่วนมากจะเป็นตัวนี้ครับ คือการเรียนรู้แบบไม่มีผู้สอน คือจับกลุ่มพฤติกรรมของลูกค้าเองแสดงว่ายังเป็น Machine Learning อยู่ การเรียนรู้แบบลองผิดลองถูก ท่านเคยเห็นเกมที่แบบเล่นหมากรุกไหมหมากรุกกับ AI อ่ะแพ้ชนะแพ้ชนะแพ้ชนะหลังๆชนะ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 มันเป็นการเรียนรู้แบบลองผิดลองถูก ระดับของ AI คือมีทั้งมีผู้สอนไม่มีผู้สอนและลองผิดลองถูก ตัวอย่าง Machine Learning นะครับหรือ ML นะครับมีพวก YouTube แนะนำคลิปที่เราชอบ Facebook วิเคราะห์ว่าเราน่าจะรู้จักใครชอบสินค้าอะไรแบบนี้นะครับ Google Map คำนวณเส้นทางที่เร็วที่สุดอะไรแบบนี้นะครับ
สนใจหลักสูตรดีๆ ติดต่อเราได้เลยค่ะ